สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง เอ แอล ซี ค่ะ วันนี้นะคะพบกับจีน่านะคะครูสันนิสาเขียวเข้ม สาขาภาวะผู้นำและการสื่อสารทางการเกษตร คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับสาขาของเรา นั่นคือสาขาภาวะผู้นำและการสื่อสารทางการเกษตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับอาจารย์พิสิทธิ์สุวรรณแพทย์ประธานหลักสูตรของเรา เพื่อพูดถึงการเรียนการสอนค่ะเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์พิสิทธิ์กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิสิทธิ์สุวรรณแพทย์นะคะ ประธานหลักสูตรของเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับจีน่าครับ
หนูอยากให้อาจารย์พูดถึงการเรียนการสอนของสาขาของเราค่ะ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาภาวะผู้นำและการสื่อสารทางการเกษตรนะครับ ก็จะเป็นหลักสูตร สี่ ปีนะครับ ซึ่งก็พอนักศึกษาได้เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้แล้ว ก็จะมีความรู้ความเข้าใจ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสัตว์นะครับ การผลิตสัตว์น้ำ การผลิตพืช นะครับ รวมถึงธุรกิจการเกษตรด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีการบูรณาการศาสตร์นะครับ คือการสื่อสารนะครับ แล้วก็นักศึกษาที่เราสร้างขึ้นมาต้องมีบุคลิกภาพของความเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็ต้องมีเรื่องของจรรยาบรรณทางวิชาการ แล้วก็จริยธรรมวิชาชีพด้วยครับ
เป็นสาขาที่น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์ และสาขาของเราเมื่อเรียนจบไปสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
สำหรับสาขาภาวะผู้นำและการสื่อสารทางการเกษตรนะครับ เมื่อจบการศึกษาแล้วก็สามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับรายการวิทยุโทรทัศน์ที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ สามารถทำงานทางด้านส่งเสริมการเกษตร แล้วการพัฒนาสื่อดิจิทัลออนไลน์ รวมถึงงานประชาสัมพันธ์ด้านการเกษตรได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่ทำงานเป็นพนักงานส่งเสริมการขาย หรือทำงานในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นๆได้ด้วยครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้พูดถึงหลักสูตรของเรากันไปแล้วนะคะ ช่วงต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับพิธีกรอีกท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นน้องใหม่ของสาขาของเรานะคะ เขาคือใครกันนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ
ขอบคุณพี่จีน่ามากๆนะคะ น้องอ้อมพลอยไพลินบุญคงค่ะสำหรับช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลักสูตรให้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยอาจารย์ต้อค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องอ้อมครับสาขาของเรานะครับการเรียนการสอนยังมีการผสมผสานทางด้านศาสตร์และศิลป์ในด้านการสร้างความเป็นผู้นำวิทยาศาสตร์เกษตร และการสื่อสารมวลชนนะครับโดยสาขาของเรานี้ได้มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัท ไอ บี เอ็ม บริษัทผลิตสื่อทีวีดาวเทียมที่มีช่องทีวีหลากหลายช่องรวมทั้งช่องเกษตรทีวีที่จะสนับสนุนให้กับนักศึกษาของเราทั้งทางด้านการเรียนการสอนรวมถึงประสบการณ์ในการทำงานเพื่อให้นักศึกษาของเรานะครับมีประสบการณ์ทำงานร่วมกับมืออาชีพอีกด้วยนะครับ
อาจารย์คะ แล้วอาจารย์ในหลักสูตรของเรามีความเชี่ยวชาญด้านไหนบ้างคะ
มีความเชี่ยวชาญหลากหลายด้านมากนะครับทางด้านการสื่อสารการเกษตรภาษาและการสื่อสารรวมถึงการผลิตสัตว์เทคโนโลยีการผลิตพืชเทคโนโลยีการผลิตสัตว์น้ำธุรกิจเกษตรรวมถึงการเรียนทางด้านกีฏวิทยาหรือทางด้านแมลงนะครับซึ่งตัวอย่างด้านหน้านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในด้านการเรียนการสอนเกี่ยวกับแมลงอย่างที่บอกนะครับวิทยาศาสตร์เกษตรเข้าใจได้ด้วยการสื่อสารทางการเกษตรครับ
ขอขอบคุณอาจารย์โต้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปพบกับพี่จีน่ากันเลยค่ะ
กลับมาพบกับจีน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับหลักสูตรเพิ่มเติมค่ะ โดยอาจารย์ดรวัชราปิ่นทองนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องจีน่าครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูอยู่พูดถึงเรื่องของหลักสูตรภาวะผู้นำและการสื่อสารทางการเกษตรนะครับนับว่าเป็นหลักสูตรที่มาได้ถูกที่ถูกเวลานะครับในกระแสสังคมปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเรื่องของยุค สี่จุดศูนย์ ไม่ว่าจะไป สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ เนี่ยผมว่าในแต่ละองค์กรเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะสร้างผู้นำในการที่จะสร้างการสื่อสารเพราะฉะนั้นวันนี้ชั่วโมงนี้ณบัดนี้เนี่ยทางคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรของมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีนะครับมีหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทางการศึกษาโดยเฉพาะภาคเกษตรที่จะผลิตบุคลากรผลิตทรัพยากรบุคคลให้กับสังคมให้กับชาติบ้านเมืองนะครับสำหรับการหลักสูตรที่นี่แล้วมีความเพียบพร้อมทุกอย่างเรายึดถือยึดปฏิบัติในเรื่องของการเรียนการสอนว่าด้วยการเรื่องของเราเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติเราฝึกหัดเพื่อการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้พร้อมแล้วสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วถ้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาเรียนหรือจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนทางมหาวิทยาลัยและคณะของเรามีความยินดีเราจะได้พบกันเพื่อสร้างบุคลากรทรัพยากรบุคคลเพื่อออกไปรับใช้สังคมไปด้วยกันขอบคุณครับ
ค่ะทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือการแนะนำหลักสูตรของเราไปนะคะจีน่านะคะในฐานะนักศึกษาที่กำลังศึกษาในสาขานี้นะคะอยากที่จะให้ทุกๆท่านได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับสาขาของเราเพราะสาขาของเรากำลังเป็นที่ต้องการในภาคการเกษตรค่ะภาคเกษตรจะขาดผู้นำทางการเกษตรไปไม่ได้ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจในด้านการผลิตสื่อการมีภาวะผู้นำและสนใจทางด้านการเกษตรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสาขาเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราจากช่อง เอ แอล ซี ขอขอบคุณสำหรับการรับชมมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ